โอเคก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมก็วันนี้นะผมอยู่ผม EUSTIONz นะผมก็ในครั้งนี้นะผมก็จะพาท่านผู้ชมนะผมมาดูนะผมการเอ่อได้ bell ย้อนหลังของผมนะผมกับเพื่อนนะผมทั้งสองคนเลยนะก็ได้ bell ค่อนข้างที่จะในวันเดียวกันเลยนะติดติดกันเลยนะผมก็เดี๋ยวมาดูเลยนะผมว่าจะได้ bell อะไรบ้างนะผม let's go
เหลือหลอดเดียวเหลือยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
โอเค
เบอร์
ได้ไหมเนี่ย
โอ้ my god
ว้าว yes yes sir ได้ bell อะไร
ชาร์จโบชาร์จโบรีสเลคชั่นแล้วก็วินอัพไอ้เหี้ยไป
โอ้โห ขยะทั้งนั้นเลย ก็นะครับจังหวะนี้ผมเพื่อนผมก็ทำการเกลือไปแล้วหนึ่งจังหวะนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าตอนที่เพื่อนผมรีนะผมว่าจะได้อะไรกันบ้างนะครับได้บ่ได้บ่
ปึ๊บ โอ้โห bell โคตรมิดเลย มีไซเฟตฟิลวินอัพเพย์แบ็กชาร์จโบแม่งไม่มีริปเปอร์
โอ้โหเฮีย
แย่ละ
<laughs>
เอาอะไรดีวะ
ก็อย่างที่ได้ยินไปนะผมว่าเพื่อนผมได้อะไรบ้างนะผมก็ตอนนี้นะเพื่อนผมได้ทำการเลือกเป็น payback มานะผมเออโอเคเราไปดูของผมกันบ้างนะผมโอเคอัดแล้วใช่ไหมเนี่ยโอเคมาขอคีสล็อตพีทพีทคีสล็อตคีสล็อตคีสล็อต please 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 เฮ้ยจะได้ไหมวะเนี่ยคีสล็อตขอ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 มา มาเลยจ้าโอ้โอเคมาปึ๊บได้อะไรเอ่ยอุ้ยเชี่ยอุ้ยเชี่ยได้แล้วว่ะโอเคเยี่ยกว่าจะได้เยี่ยแม่งเอ้ยไอ้เหี้ย bell ได้ bell ทำ bell มาสี่ห้าตัวกว่าจะได้โอ้ my god โอ้สุดยอดมากโอ้ my god ได้ไงโอ้โคตรเท่เย็ดก็อย่างที่ได้เห็นไปนะผมว่าผมได้เป็นเคซิซอสนะผมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีใจนะผมผมหาเคซิซอสมาตั้งนานแล้วนะผมขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมนะที่มาดูคลิปนี้จนจบนะผมก็สำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะเป็นคลิปที่เอ่อมาแบบยังไงอะที่อัดมานะผมเอออัดมาเล่นๆนะผมก็ผมเพียงเท่านี้ผมก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะบ๊ายบายครับผมเจอคลิปหน้าครับ